แอริธ เกนเบอรู เป็นตัวละครหญิงจากเกม Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด หญิงสาวขายดอกไม้ผู้มีสายเลือดโบราณ ปรากฏตัวในฉากหนึ่งของสลัมในขณะที่คลาวด์กำลังหาทางกลับไปรวมกลุ่มกับบาร์เร็ต เธอมีบทบาทที่สำคัญในการปกป้องโลกจากความพินาศ ในอดีตบริษัทชินระมีโครงการวิจัยสร้างมนุษย์ที่มีความสามารถของเผ่าโบราณขึ้นมา เพื่อตามหาดินแดนแห่งพันธสัญญา ดินแดนที่พวกเขาเชื่อกันว่ามีปริมาณมาโคอยู่มากมายมหาศาล และจะสร้างผลกำไรมหาศาลให้แก่บริษัท ศาสตราจารย์กัส ฟาเรมิส หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ของชินระได้ทำการทดลองใช้เซลล์ของเจโนวา สิ่งมีชีวิตที่พวกเขาค้นพบจากหินอายุ สองพัน ปี และคิดว่าเป็นเผ่าโบราณ ภายหลังศาสตราจารย์กัสพบว่าเจโนวาไม่ใช่เผ่าโบราณ และก็สำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ จึงหนีออกมาจากชินระพร้อมกับอีฟาน่าสาวเผ่าโบราณที่ถูกชินระนำตัวมาทดลอง ทั้งสองหนีมาไกลถึงนอร์ทโพลดินแดนทางเหนือที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปี และได้ลงหลักปักฐานในหมู่บ้านไอซิเคิล อีฟาน่าได้เล่าเรื่องของเผ่าโบราณพวกเดียวกับเธอที่เรียกกันว่าเซทรา เรื่องของเจโนวาหายนะที่ทำลายเซทราแทบสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ รวมทั้งเรื่องของเวปพอนซึ่งทำหน้าที่ปกป้องดวงดาวให้กัสฟัง หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ร่วมกันให้กำเนิดลูกสาว ซึ่งอีฟาน่าตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าแอริส หลังแอริสลืมตาดูโลกได้เพียง ยี่สิบ วัน โฮโจ หนึ่งในตัวตั้งตัวตีที่จะขึ้นรั้งตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์แทนศาสตราจารย์กัส ก็พาทหารชินระมาที่ไอซิเคิล และได้สังหารศาสตราจารย์กัส และพาตัวอีฟาน่ากลับมายังมิดการ์พร้อมกับแอริส ในฐานะผู้ที่มีสายเลือดเซทราซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าของชินระ การทดลองของโฮโจดำเนินไปอย่างโหดเหี้ยมจนอีฟาน่าทนไม่ไหว หลังถูกทารุณอยู่อย่างยาวนานถึงเจ็ดปี เธอก็ได้พาแอริสหนีออกมาได้ถึงชานชาลาของสลัมมิดการ์ และพบกับหญิงสาวที่ชื่อว่าเอลไมล่า เธอขอให้เอลไมล่าช่วยเลี้ยงดูแอริสพร้อมกับมอบมาทีเรียชิ้นหนึ่งก่อนที่จะหมดลมหายใจ เอลไมล่านั้นเต็มใจรับอุปการะแอริสเป็นลูกสาว แล้วแอริสก็ใช้นามสกุลแกนเบอรู นามสกุลของเอลไมล่ามาตั้งแต่ตอนนั้น ทั้งสองอาศัยอยู่ที่บ้านหลังงามของเอลไมล่าในสลัมเขตห้า แอริสเป็นเด็กช่างพูดและสามารถเข้ากับเอลไมล่าได้ในเวลาไม่นาน แต่เอลไมล่าก็เริ่มรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีพลังพิเศษบางอย่างที่ทำให้เธอไม่เหมือนคนอื่น ชินระยังคงตามหาตัวแอริสไม่ลดละ เติร์กเป็นหน่วยทีมรับผิดชอบเรื่องการสืบข่าวหาตัวแอริส เสงจากเติร์กพบตัวแอริสที่บ้านของเอลไมล่า แต่เขาก็ได้เฝ้าดูอยู่ห่างๆ เนื่องจากเติร์กเคยลงมือหนักเกินไปตอนตามล่าตัวของอีฟาน่าจนเป็นเหตุให้เธอต้องเสียชีวิต อีกทั้งเสงยังคิดว่าคนที่ทำงานสกปรกอย่างเขาไม่สมควรเข้าใกล้คนสูงส่งอย่างแอริส เขาจึงได้แต่รอให้เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า โดยไม่ได้ลงมือทำอะไร แอริธต้องการใช้ชีวิตอย่างเด็กปกติ เธอปกปิดเรื่องพลังพิเศษของตัวเอง ซึ่งเอลไมร่าเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แล้วเลี้ยงดูเธออย่างคนปกติเรื่อยมา เสงไม่ต้องการบังคับเธอจึงลามือไปแต่โดยดี และหวังว่าสักวันเธอจะเต็มใจเข้ามาร่วมกับชินระเอง ต่อมาแอริธพบดอกไม้ขึ้นในโบสถ์ของสลัมเขตห้า เธอจึงทำแปลงดอกไม้ขึ้นที่โบสถ์ โดยหวังว่าดอกไม้จะช่วยให้สลัมแห่งนี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นบ้าง วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อแซกแฟร์ตกลงมาจากชั้นบนมายังแปลงดอกไม้ เขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แซกรู้สึกตัวด้วยเสียงเรียกของแอริธและรู้สึกขอบคุณ จึงขอตอบแทนด้วยการเดทกับเธอหนหนึ่ง และได้เสนอให้แอริธนำดอกไม้ซึ่งเป็นของหายากในมิดการ์ไปขาย แถมติดสโลแกนให้ด้วยว่า เติมดอกไม้ให้เต็มมิดการ์ เติมเงินให้เต็มกระเป๋า ที่ตลาดสลัมแซกซื้อโบสีชมพูให้แอริธเป็นของขวัญ ฉลองครบรอบหนึ่งวันที่พบกัน แอริธชอบโบอันนี้มาก และบอกว่าจะผูกโบอันนี้ทุกวันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอชวนเขาไปเที่ยวที่สวนสาธารณะในเขตหก ซึ่งเป็นที่โปรดของเธอ และนี่ยังเป็นการตอบรับเดทหนึ่งครั้งที่แซกเสนอมาด้วย ระหว่างที่คุยกันที่สวนสาธารณะ แอริธก็รู้ว่าแซกเป็น Soldier First Class ของชินระ ทำให้ทัศนคติของเธอเปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยกลัวพวกโซเยอร์ แอริธยังส่งจดหมายไปหาแซกอยู่ตลอด แต่เขาไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เธอเฝ้ารอคอยจนเวลาล่วงเลยไปถึงสี่ปี รวมจดหมายที่เธอส่งไปได้ถึง แปดสิบแปด ฉบับ ตอนนั้นเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับแซกและจดหมายทั้งหมดไม่สามารถส่งให้แซกได้ แต่เสงก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี แอริธตัดสินใจส่งจดหมายฉบับสุดท้ายมาหาแซกโดยผูกไว้กับขามอนสเตอร์ หลังแซกได้รับจดหมายเขาตั้งใจกลับมายังมิดการ์เพื่อกลับมาหาเธอตามที่สัญญาไว้ แต่ชินระก็ส่งกองทหารนับพันมากำจัดแซกเสียก่อน โดยที่เติร์กก็ช่วยเขาไว้ไม่ทัน แอริธสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง เธอรู้ว่าแซกคงไม่ได้กลับมาอีกแล้ว แต่เธอก็ยังคงสวมชุดสีชมพูเฝ้ารอการกลับมาของเขาตามที่เคยตกลงไว้ วันหนึ่งขณะที่ดูแลดอกไม้อยู่ที่โบสถ์ ชายที่ชื่อคลาวด์ได้ตกลงมาจากด้านบนมายังแปลงดอกไม้ ซึ่งแอริธก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศของคลาวด์นั้นมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกับแซก ทั้งดวงตาสีฟ้าถือดาบใหญ่ เป็นโซเยอร์บุคลิกท่าทางคล้ายกัน แล้วก็ยังตกลงมาจากด้านบนเหมือนกันอีก พอดีกับเติร์กเรโนได้นำคนเข้ามาตามตัวแอริธ เธอจึงขอให้คลาวด์เป็นบอดี้การ์ดช่วยเธอหนีจากพวกชินระกลับบ้าน โดยแลกกับการเดทหนึ่งครั้ง ซึ่งคลาวด์ก็ตอบตกลง เขาพาเธอหนีกลับมายังบ้านได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้เหตุการณ์มันไปไกลเกินกว่าที่เสงจะควบคุมได้แล้ว เขาจำเป็นต้องสวมวิญญาณปีศาจบังคับแอริธ แอริธถูกจับตัวมายังสำนักงานใหญ่ของชินระและถูกทดลองโดยโฮโจ เคราะห์ดีที่พวกคลาวด์มาช่วยไว้ได้ แล้วสถานการณ์ก็พลิกผันเมื่อเซฟิรอสอดีตโซเยอร์ผู้เป็นตำนานได้กลับมาสังหารคนเกือบหมด รวมทั้งตัวของประธานเอง เป็นผลให้แอริสและพรรคพวกอวารันหนีจากเงื้อมือชินระได้สำเร็จ แต่คลาวด์ก็ต้องตามล่าเซฟิรอสต่อ เพราะมันเป็นคนที่เผาหมู่บ้านของเขาเมื่อห้าปีก่อน แอริสตัดสินใจเดินทางไปกับคลาวด์โดยให้เหตุผลว่ามีเรื่องที่เธอต้องรู้ให้ได้ ส่วนเอไมล่าพามารินย้ายมาอยู่ที่เมืองคามเพื่อความปลอดภัย แล้วอวารันยุคใหม่ที่นำโดยคลาวด์ก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆ การได้ออกมายังโลกภายนอกเป็นสิ่งที่แอริสใฝ่ฝันมานาน แซกไม่สามารถพาเธอออกมาได้ แต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนคนอื่นๆ ที่ช่วยสานต่อความฝันนั้นได้ วันต่อมาพวกเขามาถึงวิหารเผ่าโบราณ ก็ได้พบกับเสงที่ล่วงหน้ามาก่อน ถูกเซฟิรอสเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัส เขาแกล้งบ่นกับตัวเองให้แอริสได้ยินว่าการปล่อยให้แอริสรอดมือชินระมาจนถึงตอนนี้ทำให้เขาต้องประสบชะตากรรมแบบนี้ แอริสยังคงยืนยันว่าไม่ยอมร่วมมือกับชินระเด็ดขาด เพราะสิ่งที่ชินระทำนั้นมันผิด แต่ลึกๆแล้ว เธอก็เสียใจเสงที่รู้จักกับตัวเองมาค่อนชีวิตกำลังจะตายโดยที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้ ในการเผชิญหน้ากับเซฟิรอสที่วิหารเผ่าโบราณ พวกเขาพบว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเซฟิรอสคือการเรียกเมเทโอลงมาปะทะให้ดวงดาวเกิดบาดแผลขนาดมหึมา กุญแจสำคัญในการเรียกเมเทโอที่พวกคลาวด์ได้มาจากการไขปริศนาของวิหารเผ่าโบราณ และคลาวด์ที่ถูกเซฟิรอสควบคุมให้ส่งแบล็กมาทีเรียให้เขาทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก แอริสรับรู้ความทรงจำของชาวเซทราจากภายในวิหารเผ่าโบราณทำให้เธอรู้วิธีรับมือกับเมเทโอ และเป็นหน้าที่ที่มีเพียงเธอเผ่าโบราณคนสุดท้ายเช่นเธอเท่านั้น ที่จะสามารถทำได้ แต่แอริสไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เซฟิรอสรู้ว่าแอริสกำลังจะขัดขวางการเรียกเมเทโอ จึงสังหารเธอต่อหน้าคลาวด์และพรรคพวกที่ตามมา และความหวังของมนุษยชาติก็แทบจะดับสูญไปพร้อมๆกับชีวิตของเธอ คลาวด์ทอดร่างของแอริสลงบนผืนน้ำในทะเลสาบกลางนครสาบสูญ แอริสหลับใหลไปชั่วนิรันดร์แล้ว แต่พวกคลาวด์ก็ต้องสู้ด้วยความหวังอันน้อยนิดที่ยังเหลืออยู่ ด้วยความตั้งใจทำให้พวกเขาต่อสู้กันอย่างเต็มที่ในศึกสุดท้าย และสามารถเอาชนะเซฟิรอสได้ในที่สุด แล้วพวกเขาก็สามารถปกป้องดวงดาวได้สำเร็จ